สวัสดีครับ มาเจอเอ่อสูตรเด็ดของเมืองสกลเอ่อเสียบหมูเสียบหมูเสียบไก่ เจ๊กล้วยเมืองสกล
บอกกล้วยขึ้น
เจ๊กล้วยอันขายดี อันเขาว่าเขาเจ้าขายดี ก็เลยอยากมาถามสูตรแหน่มื้อนี้
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสิเว้าเด้อนี่เพื่อเพื่อจะมาบางคนอาจจะมาทำแล้วก็ขายได้นะ เพื่ออยากมาเรียนสูตรเรียนหยัง อันนี้ขายขายอย่างเนี้ยแต่ละมื้อ
มีหมูปิ้ง มีไก่
อืม
หัวใจไก่ ตับไก่ ต่อด้วยส้มตำ
แต่ละมื้อนี่จักโลครับ
สิบกว่าโลจ้า
สิบกว่าโลสิบกว่าโลนี่คือสิบกว่าโลเท่าไหร่ยี่สิบบ่ได้บ่ถึงบ่
ยี่สิบนี่คือ
ขายนี่จักโมงฮอดจักโมง
เจ็ดโมงถึงสามโมงกว่า
แล้วบางทีสองสามทุ่มเลยซะ
สองสามทุ่มตำบักหุ่งสองสามทุ่ม
โอ้สูตรเดี๋ยวเอาบอกสูตรได้อยู่บ่มื้อนี้เอา
สูตรบ่สูตรบ่
บอกสูตรแหน่บอกสูตรแหน่
มีสูตรนะเนี่ย
มันต้องมีล่ะรสดีคือ
รสดีผงชูรส
หลายไปเลย เออ
เกลือ พริกไทยกระเทียม
แต่
ซอสซีอิ๊วดำ
อืม
สีผสมนิดนึง
ครับ
น้ำตาลอ่ะ
ว่าง่ายคือถ้าอยากมาเรียนก็มาเรียนได้เนาะ
ได้ค่ะได้ได้มาเลย
เรียนสูตรได้ซื้อแฟรนไชส์ได้เนาะ
มาเลยมาเลย
โอเคเพราะว่าร้านยายกล้วยนี่แซ่บแต่อ่า
กรอบ
ตรงนี้นี่เขาเรียกตรงไหนนี่ร้านเรานี่
อืมเพิ่นอย่างบ่ได้ซอยอย่างอันนี้
อันเลยจากพิมานพิมาน
แถวๆประกันสังคมเนาะ
อืมอืมอืม
เส้นข้างขึ้นมา
ครับ เพราะว่าแซ่บแซ่บแซ่บร้านนี้แซ่บอันถ้าถ้าถ้าซื้อเป็นแฟรนไชส์นี่หลายปานใดถ้าขายถ้าขาย ขายสูตรนี่ แต่ว่าห้ามเปิดใกล้กันเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าจะเอาถ้ามาเรียนเนี่ยเอา
อืม
ลักเอาจักหน่วยจักหน่วยจักหน่วยลักนับเป็นหน่วยดีกว่า
หน่วยสิบหน่วยร้อยนี่ล่ะ
สิบหน่วยร้อยหน่วยสิบร้อยพันหมื่น
อืม
ห้วยมันเป็นล้านพุ่นตัวนี้
อืมอืม
บ่แล้วอันสูตรสูตรแม้ถ้าขายสูตรหลักแสนได้บ่
อืมสูตรบ่เอาบ่หลายดอกสูตร
เออสอนสูตรแล้วก็ให้มาเรียนปิ้งเรียนย่างเนาะ
อืม อืม แม่น
เอาโอเค
เสียบเสิร์ฟ
ถือว่ามาอยู่นี่เนี่ยถือว่าสุดยอดและแซ่บสุดแล้ว
ขายมาจะปีแล้ว
ขายมาจากปีแล้วตั้งแต่ข้อยยังน้อยพู้
โอ้โห
แปดปีค่ะ
แปดปีเนาะ
แม่นแปดเก้าปี
กล้าว่าสิ กล้าว่าถ้าเขามาซื้อนี่จะขายอยู่บ่สูตรนี่ขายเนาะถ้าราคามันดีเนาะ
ถ้าอยากอยากเอาไปทำมาหากินก็เอา
แม่นแม่นแม่นถือว่าแซ่บแหละไผสิบ่จักอันกล้วยเนาะร้านกล้วย
นั่นกอกล้วย
ร้านกกล้วย
กอกล้วยหมูปิ้ง
แซ่บแซ่บแซ่บข้อยลูกค้าประจำเด้อนี่เด้อบ่ธรรมดา เอ้าส่ำนี้แหละซะฝากแหน่ฝากแหน่สุดท้ายแล้วฝากแหน่
อืม
สนใจติดต่อได้
อืมสนใจก็มาได้เลยมาลองชิมเบิ่งก่อนก็ได้
ลองซิมเบิ่งก่อน ถ้าอยากได้สูตรก็จั่งคุยกันเนาะ
แม่น แล้วว่าว่ากัน
โอเค
ถ้า
โอเค
ครับ
ถูกใจค่อยติดต่อ
โอเคครับ
กัน
โอเคครับ